มันจะไม่แพ้เด็ดขาด
โกหกกันแล้ว
โทษนะ เออไม่คิดพูดอะไรกันเลยเหรอ
คิ้วจมูกตาจมูกปากคอเฮ้ย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับแรปเตอร์และ Zense บันเทิงอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้ไม่อยากจะพูดเยอะค่ะ กลัวจะเจ็บคอซะก่อน เพราะอยากจะเก็บคอไว้ฮากับเทปเต็มนะสิคะ แต่ไม่ต้องเสียใจนะคะ เพราะตอนนี้แรปเตอร์มีภาพบรรยากาศหน้ากองเล็กๆ น้อยๆ มาฝากทุกคนกันค่ะ
สด
เธอดูแลลูกอะลูกมันเป็นอย่างนี้เธอตามใจไงลูกถึงติดยาไง
อย่าเสียทำไมกันได้วะ
ทำไม
เพราะฉัน ฉันเองคุยกับคุณ
ที่เธอพูดมาก็มีส่วนเหมือนกัน
แต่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 
มึงตีกูทำไม
จมูก จมูกพ่อ ตาพ่อ ตาพ่อ พ่ออย่าทิ่มตัวอื่นผิดแล้วพ่อนะ
และนี่คือบรรยากาศหน้ากองถ่ายเล็กๆ น้อยๆ น้อยจริงๆเลยใช่ไหมล่ะคะ แต่อย่าโกรธแรปเตอร์ไปเลยนะคะทุกคนค่ะ เพราะแรปเตอร์นี่อยากจะให้ทุกคนไปฮาในเทปเต็มมากกว่า แต่เดี๋ยวค่ะ ก่อนที่เราจะจากกันไปจริงๆ เราไปพูดคุยกับแขกรับเชิญประจำสัปดาห์นี้กันก่อนค่ะ
อาตุยตุยฟุตชาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะผู้ชม
เป็นไงบ้างคะอามาบริษัทฮาไม่จำกัด
ก็คือแบบอยากมาตั้งนานแล้วดูอยู่ทางบ้านเพราะมันร้อยกว่าตอนแล้วอะคุณผู้ชมก็ดูใน YouTube ก็ได้ถ้าพลาดเวลาดูออกอากาศ แต่ไม่ได้ดูทั้งร้อยกว่าตอนนะ คือที่มาเนี่ยคือไม่ได้กะจะมาออกรายการหรือมาเล่นเลยนะ คือกะมาอยู่กับไอ้คนพวกนี้ว่าเขาทำงานกันยังไงเออ
ฮะแล้วพอมาแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ผิดหวังมาก เสียเวลาเวลา นั่งลุ้นอยู่นะ ก็คือแบบอ๋ออย่างนี้ได้ด้วยเหรอ แล้วทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ คือมันเป็นความสดจริง ๆ
ครั้งหน้าทีมงานติดต่อกลับมาอีกครั้งหนึ่งมาไหมคะ
เมื่อกี้ยังพูดอยู่เลยตอนเปลี่ยนเสื้อผ้าว่าแบบขอมาอีกได้ไหมมันมาแล้วเราก็ไม่มาซื้อมาเสพอะมาสนุกสนานมาดูอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ามาเสิร์ฟ
อยากมาอีก
อยาก
มาอีกได้ไหมในในเทปต่อกันไปเลยอะคืออัดอีกวันไหนอะ
ต่อกลับไปเลย
ได้สิก็มันอัดแป๊บเดียวบันทึกเทปแป๊บเดียว
อาตุยฝากเทปอาตุยดีกว่า แต่ว่าแรปเตอร์ขอเป็นเวอร์ชั่นพูดภาษาไทยแต่สำเนียงภาษาอังกฤษ
โอเค อ่าสำหรับเอ่อเทปของอาดูนะในบริษัทไม่ยอมว่าจะ คิดว่าอยากจะให้คุณผู้ชมดู และแชร์ออกไปเยอะๆและอืมเอ่อพิมพ์แคปชั่นเป็นภาษาอังกฤษ เพราะอาพูดภาษาอังกฤษ แต่คนฝรั่งดูไม่รู้เรื่อง
รับชมเทปเต็มแบบไม่อั้น เต็ม stream ได้ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้เวลาเดิม สี่โมงเย็นทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคะ วันนี้หมดเวลาของ Zense บันเทิงแล้ว แรปเตอร์ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ